สวัสดีค่ะทุกคน การแสดงของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวที่โคเชล่า 2025 ปังมาก ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขาขึ้นเวที ทุกสายตาโฟกัสไปที่ลิซ่าหมดเลย จัดหนักจัดเต็ม 10 กว่าเพลง โซโล่คนเดียว 55 นาที แล้วคนดูหลักแสนอะแต่ลิซ่าเอาคนอยู่จริงๆ ลิซ่าเปิดเวทีด้วยพลังสายฟ้าในเพลง Thunder ยืนอยู่บนแท่นสูงปรี๊ดห่อตัวด้วยชุดนวมก่อน ก่อนจะถอดออกมาให้เห็นชุดบอดี้สูทมีหนามแหลมๆสุดเท่เหมือนมังกรเลย บางคนก็ว่าเหมือนก็อดซิลล่านะ ต่อด้วยเพลงที่มีจังหวะเร้าใจมากๆ อย่าง Fuck Up the World เพลงนี้จังหวะมันมากเลยนะ แถมลิซ่าก็เต้นแบบเดือดๆ เอาอยู่ทุกจังหวะ ต่อด้วยเพลงเดี่ยวครั้งแรกของเธออย่างเพลงลาลิสา เพลงฮิตที่ทุกคนรอคอย ยิ่งเอาท่าเต้นเพลงนี้มาบวกกับชุดบอดี้สูทที่ใส่อยู่นะ โอ้โห แม่เจ้า ละสายตาจากหุ่นของลิซ่าไม่ได้เลย จบเพลงนี้ลิซ่าก็เข้าหลังเวทีไปปรากฏตัวออกมาอีกทีในชุด Hello Kitty สุดน่ารัก โชว์เพลง New Woman เพลงที่แสดงถึงความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ ต่อด้วยเพลง When I'm With You เพลงนี้จังหวะก็ดีมาก เข้ากับลุคหวานๆ Hello Kitty ของลิซ่าสุดๆ และลิซ่าก็เดินเขย่าไหล่ shake shake กลับเข้าหลังเวทีไป ออกมาอีกทีพร้อมชุด fairy นางฟ้าสุดเซ็กซี่ ชุดนี้มีไฟด้วยนะ สวยมาก ลิซ่าโชว์เพลงช้าที่เต็มไปด้วยความฝันและจินตนาการอย่าง Dream แสงสีและบรรยากาศคือชวนหลงใหลสุดๆ เพลงนี้ลิซ่าโชว์เสียง ก็นั่งร้องเพลงไปเลยเชิด และในจอถ่ายทอดสดในงานอ่ะ เหมือนเขาจะใส่เอฟเฟกต์วิ้งวิ้งให้ลิซ่าด้วย ภาพออกมาสวยมาก แฟนตาซีสุดๆ ต่อด้วยเพลงจังหวะชวนฝันอย่าง Moonlit Floor โชว์ท่าเต้นสุดละมุนปนเซ็กซี่ ปิดชุดนี้ด้วยเพลง Chill เพลงที่มีจังหวะสบายๆ เข้ากับบรรยากาศแบบ fairy tale แล้วก็ชุดเรืองแสงมากๆ ลิซ่าเปลี่ยนชุดกลับขึ้นเวทีอีกครั้งด้วยชุดหนังสีแดงสุดเซ็กซี่ เปิดด้วยเพลง Elastic Girl เพลงนี้แหละที่มีท่าเต้นที่เป็นประเด็นเป็นกระแส คือท่าเต้นมันเซ็กซี่มาก ปิดด้วยท่ายกขาโชว์ไปหนึ่งแมตช์แฟนๆ พากันเรียกลิซ่ากันละงม ฝั่งที่ชอบคือชอบมากไปเลย ยกให้ท่านี้เป็น MVP ของโชว์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งช็อกอยู่ เกือบหัวใจวายตุย ต่อด้วยเพลงระดับพันล้านวิวอย่าง Money ต่างชาติร้องตามได้ทั้งงานน่ะ เพลงนี้ฮิตมาก แค่intro ขึ้นแฟนๆ ก็กรี๊ดแล้ว ต่อด้วยเพลง Born Again ที่แสดงถึงการเกิดใหม่ลิซ่าอารมณ์มาเต็ม โชว์เสียงร้องสดแบบชัดๆ ตอกหน้าแอนตี้เลย ก่อนจะเดินกลับเข้าหลังเวทีไป ปล่อยให้นักดนตรีโซโล่กันไปก่อน ก่อนจะกลับขึ้นเวทีอีกครั้งด้วยชุดแดงชุดเดิม แต่เสริมด้วยแจ็คเก็ตสุดเท่ ทั้งหมุดทั้งหนามแถมบนไหล่มีไฟด้วย ขึ้นโชว์ในเพลง Lifestyle ที่เป็นสไตล์ของลิซ่าเลย ต่อด้วยเพลงที่ถ่าย MV ในไทย และเนื้อเพลงพูดถึงกรุงเทพอย่าง Rockstar เพลงนี้ถอดแจ็คเก็ตออกแล้วนะ เพราะว่าเต้นจัดเต็มสุด ปิดท้ายด้วยเพลง Fuck Up the World อีกรอบหนึ่ง เป็นเพลงปิดท้ายคนแดนเซอร์คนนักดนตรีขึ้นมาโชว์ตัวกันหมดเลย พร้อมพูดส่งท้ายว่าสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะ โอเค จบโชว์ 55 นาทีที่สุดยอดของลิซ่าอย่างสวยงาม หลังจากจบโชว์สุดอลังการนี้ #LisaChella พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบนเทรนด์โลกของ X หรือว่า Twitter แถมขึ้นเร็วมากแป๊บเดียวก็มียอดโพสต์รวมหลักล้านแซงหน้าสถิติเดิมของคนก่อนที่เคยทำได้ด้วยนะ ปังเวอร์ บอกเลยว่ารอบนี้ลิซ่าปิดจุดที่โดนแอนตี้ถล่มเรื่องเสียงร้องสดได้ดีมากๆ แฟนๆต่างชาติ crazy ลิซ่าสุดๆ แอดนั่งอ่านคอมเมนต์จนตาแฉะ แบบมีแพลตฟอร์มไหนบ้างที่ไม่ขึ้นชื่อลิซ่าดีกว่า ขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ละแพลตฟอร์มแต่ละโพสต์คอมเมนต์ถล่มทลายมาก เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาพูดถึงโชว์ของลิซ่าว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า โอ้โห ลิซ่านี่ไม่ใช่แค่มาโชว์นะเนี่ย เธอมายึดครองเวทีโคเชล่าเลย คนต่อไปนะคะ เหมือนได้ดูคนที่จะเป็นตำนานในอนาคตแบบเรียลไทม์อะลิซ่าไม่ได้แค่เต้นตามจังหวะนะ แต่เธอต่างหากที่เป็นจังหวะเอง แต่โชว์มันสั้นไปไหม ขออีกสัก3เพลงได้หรือเปล่า คนต่อไปก็บอกว่าโปรดักชันอลังการมาก แต่ก็ยังรู้สึกถึงความเป็นลิซ่าอยู่นะ ทั้งเสียงทั้งพลังการควบคุมทุกอย่างคือเป๊ะไม่มีหลุดเลย คนต่อไปเสียงร้องของลิซ่าน่าประทับใจมากนะ เธอแสดงให้เห็นถึงความสามารถอีกด้านของเธอแล้ว คนต่อไปนะคะ เธอฉลาดมากเลยที่เอาเพลง Dream มาไว้ในรายชื่อโชว์ด้วย ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะบรรยากาศของงานโคเชล่าหรือเปล่า เลยรู้สึกว่าทั้งเสียงและท่าเต้นของเธอมันสุดยอดเลย เมนต่อไปก็บอกว่า ตบหน้าพวกแอนตี้ที่บอกว่าเธอร้องเพลงไม่ได้อย่างอยู่หมัดลิซ่าร้องสดได้เสถียรแล้วก็สวยงามมาก เธอสมบูรณ์แบบมากจริงๆ เมนต่อไป ชุดของลิซ่าลงตัวสุดๆ ฉันชอบชุดที่เป็นตัวการ์ตูนนั่นมากเลย ฉันไม่ใช่แฟนตัวยงของเธอหรอก แต่ฉันชอบผลงานบางตัวของเธอนะ และเธอก็มีความสามารถมากจริงๆ การที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในตัวของใครสักคน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับก่อนหรอก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ ทำไมคนที่ไม่ชอบถึงไม่กดข้ามไปนะ ทำไมถึงคอยมาคอมเมนต์เกลียดชังอยู่ได้ ฉันไม่เข้าใจเลย คนต่อไปก็บอกว่าชุดสีแดงร้อนแรงมาก ฉุดไม่อยู่แล้ว ลิซ่าครองทุกวินาทีของโคเชล่า เม้นต่อไป ลิซ่าไม่ได้มาแค่แสดงเท่านั้นนะ แต่เธอยังครองเวทีแล้วก็ทำให้เพลง Elastic Girl กลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอด้วย คนต่อไปก็มาคอมเมนต์ถึงชุดนางฟ้าว่า ทั้งเสื้อผ้า ท่าเต้นและเสียงร้องดีงามไปหมดเลย คนต่อไปนะคะลิซ่าน่าทึ่งมาก การแสดงก็น่าทึ่ง เธอคือราชินีตัวจริง การแสดงโคเชล่าของเธอออกมาดีมากเลยนะ เสียงร้องสดของเธอก็เพราะมากด้วย เม้นต่อไปก็บอกว่า ตอนที่ฉันดูโชว์นี้ฉันรู้สึกทึ่งมากๆ แต่ฉันอยากให้โชว์มันยาวกว่านี้สักหน่อย ความสามารถของลิซ่าไม่จบให้กับแดนเซอร์ที่เป็นมืออาชีพเหล่านั้นเลย เม้นต่อไปนะคะท่าเต้นดูซับซ้อนแต่ก็น่าหลงใหลมากเลยลิซ่าเต้นเป๊ะทุกท่า การเปลี่ยนชุดของแต่ละโชว์ก็ดูเนียนตาดีนะ การเล่าเรื่องก็ดู smooth แต่บางชุดก็ดูแล้วเหมือนจะเต้นไม่ค่อยคล่องตัวหรือเปล่า เม้นต่อไป เวลาลิซ่าพูดกับคนดู ฉันรู้สึกว่าเธอจริงใจมากเลยนะ เหมือนเธอเชื่อมกับแฟนๆได้จริงๆ ถึงช่วงที่พูดกับแฟนๆจะน้อยไปหน่อยก็เถอะ คนต่อไปนะคะ ฉันว่าการแสดงของลิซ่าที่โคเชล่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะ เหมือนเธอเอาความเป็นเอเชียกับความเป็นตะวันตกมารวมกันน่ะ ดูแล้วสะกดสายตาฉันมากเลย เม้นต่อไป ฉันว่าเสียงร้องของเธอดูมั่นคงขึ้นกว่าก่อนหน้านี้นะ เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนมาก การโต้ตอบกับผู้ชมก็ดูเป็นธรรมชาติ รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันเลย คนต่อไปก็บอกว่าสายตาลิซ่ามั่นใจมากเลยนะ เธอควบคุมสีหน้าของเธอได้ดีมากๆ รู้สึกเหมือนมีพลังสื่อสารในการแสดง คนต่อไปนะคะ ฉันรู้สึกว่าการแสดงของเธอเกินความคาดหมายมากเลยนะ สร้างความประหลาดใจมากๆ การออกแบบชุดก็สร้างสรรค์สมกับเป็นลิซ่าเลย คนสุดท้ายก็บอกว่าลิซ่าเป็นศิลปินที่ทำงานหนักมากจริงๆ และเธอก็ทำได้ เธอควรภูมิใจในตัวเองมากๆนะ เธอเป็นไอดอลที่มีความสามารถ มีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลก มันเป็นเรื่องยากที่จะหาคนที่จะรับผิดชอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์เกี่ยวกับลิซ่าที่ขึ้นโชว์ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่โคเชล่าเป็นครั้งแรก นี่มันไม่ใช่แค่โชว์ แต่มันคือโมเมนต์ประวัติศาสตร์ที่แฟนๆจะไม่มีวันลืม และที่สำคัญเลยคือมันพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปินเกาหลี แต่เธอคือศิลปินระดับโลกของจริงและทุกคนได้ดูโชว์ของลิซ่าครั้งนี้แล้วหรือยังคะ รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า